ครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer นะครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำก็คือการปรับตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะฮะให้ มีค่า loss ที่ต่ำที่สุดค่า ping ที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคน อยากจะให้เซตตั้งค่านี้มานานแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้ทำเลยก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทำในคลิปนี้นะครับโอเคไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผม ไปที่ขั้นตอนแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปที่ Google ก่อนนะครับที่ขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวนี้เอาไว้นะครับมันก็คือเว็บของ speedguide dot net นะฮะมันจะเป็นโปรแกรมเอ่อ optimize ตัวเอ่อ ที ซี พี ครับอันเขาเรียกว่าอะไรนะค่าต่างๆอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือเดี๋ยวเราสามารถไปกดดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นปุ่ม ที ซี พี Optimizer สี่ นะครับกดดาวน์โหลดกดกดแค่กดคลิกเข้าไปนะฮะแล้วก็มันก็จะมาอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมซึ่งผมดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนกดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับอันนี้คือโปรแกรมของผมผมลากมาไว้ที่หน้าจอเนาะซึ่งปกติใครที่ดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดเนาะขั้นตอนแรกนะครับผมเป็นคนคลิกขวาไปที่ตัวโปรแกรมนี้นะฮะแล้วก็ ตัวโปรแกรมอะครับมันต้อง run by admin เท่านั้นเนาะในการตั้งค่าจุดต่างๆครับเป็นการป้องกันนะฮะก็คือคลิกขวานะครับแล้วก็ run as as administrator นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วเขาจะ น่าจะเป็นจอดำแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปน่าจะไม่เห็นนะฮะแล้วกดโอเคเข้าไปนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะครับผมมันจะเป็นการ loading พวก PowerShell พวกตัว setting ต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม โอเคทีนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนมาที่คำว่า custom นะฮะก็คือจะเราจะตั้งค่าเองนะฮะเราจะไม่ค่า default หรือว่าค่าต่างๆของ Windows แล้วนะครับผม หลังจากที่ตั้ง custom ไปเสร็จ <laughs> โอ้ลิ้นพันนะโทษทีหลังจากที่ตั้ง custom ไปเลยแล้วนะครับให้ทุกคนไปดูที่หัวข้อของ connection speed ครับสิบเมกถึง หมื่น กิกะกิกะบิต per sec นะครับให้ทุกคนเลื่อนไปจนสุดเลยนะฮะ ขวาสุดเลยนะครับผม เสร็จแล้วครับไปดูที่หัวข้อที่สองกันนะฮะไปดูตรงนี้นะครับผม Realtek พี ซี ไอ อี ปึ๊บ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  controller ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของตัวเขาเรียกว่าอะไรผมผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ตัวนี้ตัวนี้เราจะไม่ตั้งค่าเราจะไม่แก้อะไรครับนะฮะก็จะคือตัวนี้เป็นเว้นว่างติ๊กถูกนะครับแล้วก็เป็นพันห้านะครับแล้วก็ พี พี โอ อี ตัวนี้ก็จะเว้นไว้เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้เราจะมีการปรับตั้งค่าด้านล่างนิดหน่อยนะครับหัวข้อแรกนะครับผม Windows Auto Tuning นะครับยังเป็น normal เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Windows Scaling อ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> Disable นะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับ Congestion Control Provider ครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นหัวข้อของคำว่า ซี ที ซี พี เนี่ยนะครับผมกดเข้าไปเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หัวข้อด้านล่างครับ Receive Size Scaling ตัวนี้ก็ Enable หนึ่งนะครับแล้วก็ R Segment Cost อ่านไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยฮะ <laughs> enable เหมือนเดิมนะครับอาจจะเร็วอาจจะไปเร็วนะครับคลิปนี้เพราะว่ากลัวจะเป็นคลิปที่นานนะฮะใครที่ไม่ทันก็กดหยุดคลิปดูได้นะครับผมโอเคทีนี้ไปที่หัวข้อของ time to live ที ที แอล นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นหกสิบสี่นะครับผม แล้วก็จุดนี้ทั้งหมดนะครับต้องตั้ง disable นะครับจะมีหัวข้อบางตัวที่เป็น enable นะฮะก็นะครับ checksum of loading ครับปรับ disable นะครับผม แล้วก็มีเนี่ยครับ last sent offload นะครับเป็น disable เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เราแค่ไปกดของคำว่า apply change นะครับ กดเขาจะถามทีนึงนะฮะแล้วเรากดโอเคนะครับผม ทีนี้เขาจะถามว่าเราต้องการ reboot คอมพิวเตอร์เลยหรือเปล่านะฮะ เราจะยังไม่ reboot นะฮะ เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ คอมผมไม่ได้ไม่แรงฮะ คอมผมไม่แรงเลย <laughs> ตอนนี้เพราะโหลดโปรแกรมมามั่วมั่วมากเลยฮะ โอเคนะครับเขาจะถามมาว่าเราต้องการจะ reboot หรือเปล่า ก็จะเป็น no ไปก่อนนะครับผม ทีนี้ไปดูที่หัวข้อที่สองนะครับ จะเป็นคำว่า advanced setting นะฮะ กดเข้าไปครับ ทีนี้ครับผมไปกันช้าๆนะฮะ จะเป็นหัวข้อของ Internet Explorer Optimization นะผม หัวข้อแรกครับ Max Connection per one ถึงศูนย์ server ครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น สิบ นะฮะ ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ Max Connection per service per server ครับโทษทีครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น สิบ นะครับผม ทีนี้มาที่หัวข้อของ Host Resolution Priority แล้วนะครับผม ด้านล่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นเลขตัวนี้นะฮะ local priority ครับ เปลี่ยนตามไม่เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดชื่อมันเนาะว่าชื่ออ่านไม่ออกฮะ <laughs> ห้าครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น หก ครับ อ๋อโทษทีครับ คลิกขวาไปโดนฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เจ็ด ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับสำหรับหัวข้อของ host resolution priority นะครับผม ทีนี้ครับมาดูที่หัวข้ออ่านชื่อไม่ออกแล้วครับ <laughs> retransmission หรือเปล่าฮะ อ่าโอเค ข้อแรกนะครับผมตัวนี้นะฮะที่เป็นเลขสี่อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเลขสองครับ ปุ๊บ แล้วก็อ๋อ non non sap อาร์ ที ที resilient resiliency อ่านน่าจะอ่านนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น disable เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่า in อ่านไม่ออกเลยครับ ต้องขอโทษทีนะครับ ใช้คำว่าอ่านไม่ออกเยอะมากเลยคำนี้ผมจะผ่านไปแล้วกันนะฮะ ผมจะไม่พูดซ้ำละ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น สองพัน นะครับผม แล้วก็ min อาร์ ที โอ ครับ เป็น สามร้อย ครับ เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ครับ ไปดูที่หัวข้อด้านบนบ้างนะครับ คิว โอ เอส นะฮะ non base effort limit ตัวนี้ blank เอาไว้นะครับ ไม่ต้องมาใส่อะไรเนาะ แล้วก็ คิว โอ เอส do not use เอ็น แอล เอ ครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น optimal นะครับ ก็คือเป็นเลขหนึ่งเนาะ แล้วก็มาที่หัวข้อนี้ครับ network to ไม่พูดนะ ไม่พูด เป็นคำที่ผมพูดเมื่อกี้แหละฮะ <laughs> เปลี่ยนเป็น disable แล้วก็ F เยอะๆเนี่ยนะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อของ system response ครับผม ตัวนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์นะฮะ เป็นของ gaming นะครับผม มาที่หัวข้อด้านล่างนะครับ เป็น gaming tweak นะฮะ มาที่หัวข้อแรกครับ ที ซี พี เอ ซี เค ครับผม ตัวนี้เปลี่ยนเป็น disable นะครับ คือจะเป็น หนึ่ง แทนนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ ที ซี พี no delay ตัวนี้ก็เป็น enable หนึ่ง แทนนะครับ ที ซี พี del เอ ซี เค ครับ ตัวนี้เป็นศูนย์นะฮะ เป็นศูนย์เนาะ ตอนแรกมันจะเป็น default อยู่นะครับ ทีนี้ครับมาดูที่ข้อด้านล่างบ้างนะครับ network memory allocation นะครับ การจัดตำแหน่ง network เนาะ ตัวข้อแรกเป็น default ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ size ครับเป็น default หนึ่งนะฮะ เปลี่ยนไปนะครับผม ทีนี้ครับมาที่หัวข้อของ dynamic port allocation นะครับผม max user port นะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น หกห้าห้าสามสี่ นะฮะ แล้วก็ ที ซี พี time wait delay นะฮะ ก็จะเป็น สามสิบ ครับผม เหมือนเดิมครับผมกดไปที่ apply change นะฮะ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็เหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือไม่ต้องกด reboot นะฮะ เพราะเรายังตั้งค่ากันไม่เสร็จเนาะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าคอมผมช้ามากเลย <laughs> ขึ้น not response ไปเรียบร้อยแล้วฮะ ก็คือจะไปกดนะฮะ ถ้ากดจะไปกลายเป็นจอขาวโอเค เขาจะถามว่า reboot ไหมนะฮะ ก็จะเป็น no ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมไปเลยครับผม สำหรับโปรแกรม ที ซี พี Optimizer ตอนนี้เราใช้แค่นี้นะฮะในทีนี้ไปที่หัวข้อที่ สอง กันบ้างนะครับผม ให้ทุกคนไปที่ตัวนี้ครับ รูป Windows นะฮะ คลิกขวาครับ แล้วไปที่คำว่า search ครับ จะเป็นหัวข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับ search ครับผม แล้วก็พิมพ์หาคำว่าอ่านะครับ network เอาพิมพ์ผิดนะภาษาไทยโทษที net view network connection นะครับผมกดเข้าไปนะครับปุ๊บโอเค ทุกคนจะต้องอยู่ที่หัวข้อเดียวกับผมนะครับ มันจะขึ้นคำว่า control panel network and internet network connection นะฮะ ต้องเรียนตามนี้นะฮะ ไม่งั้นจะหาหัวข้อ ไม่งั้นจะหาหน้านี้ไม่เจอเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi อยู่แต่เดี๋ยวผมจะทำของสายแลนให้ดูก่อนนะ เพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่จะใช้สายแลนเนาะเดี๋ยวผมจะเห็นไหมกากบาทผิดอยู่นะฮะ คือผมไม่ได้ใช้นะฮะ แต่ว่าผมจะตั้งค่าให้ดูก่อนเนาะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม ทีนี้ครับไปที่หัวข้อของคำว่า config ครับปุ๊บ อ่า ขออนุญาตเลื่อนมากลางจอนิดนึงนะฮะ แล้วก็ไปที่หัวข้อของคำว่า advanced ครับ จะไปเร็วนิดนึงนะฮะ อาจจะไม่ได้ทำเป็นกากบาทสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวนะคลิปนี้ ไปที่หัวข้อแรกครับ energy efficient internet ครับ ตัวนี้เป็น disable นะครับ เปลี่ยนไปครับ แล้วก็หัวข้อที่สองครับ green internet ครับ ตัวนี้ก็เป็น disable เช่นกันนะครับผม โอเค จริงๆ มันจะมีหัวข้อ power manage อะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งของผมมันไม่ขึ้นเนาะ ถ้าคอมคอมใครขึ้นเนาะ มันจะเป็น อ่า เราเปลี่ยนภาษาอยู่นะฮะ เราจะกดที่ตัว P นะฮะ ปุ๊บ ซึ่งของผมอ่ะมันขึ้นแค่ priority วี แลน นะ จริงๆ มันจะมีคำว่า power management อะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ก็คือปรับเป็น disable เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าของผมมันไม่ขึ้นเนาะ ใครมีก็ปรับได้นะฮะ ที่ผมทำให้ไม่ได้เนาะ โอเค ไปที่หัวข้อสุดท้ายครับ power management ครับ ตัวนี้นะฮะ ให้ทุกคนไปที่คำว่าติ๊กตรงนี้ออกนะครับ จะมีคำว่า allow the computer to turn off the drive to save power คือเราไม่ต้องการจะเปิดเอาไว้เนาะ ติ๊กถูกออกครับ แค่นี้ครับผม แล้วก็กดโอเค อ่า ทีนี้ฮะ เมื่อกี้ผมทำของอินเทอร์เน็ตสายแลนไปใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาดูที่ Wi-Fi กันบ้างนะฮะ คือส่วนใหญ่จะเป็นสายแลนเนาะ ถ้าใคร ถ้าใครเป็นสายแลนเสร็จแล้วก็ข้ามไปเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ Wi-Fi ดู ใครไม่ใช้ Wi-Fi ก็รอตรงนี้นะฮะ โอเค เข้าไปที่ Wi-Fi เหมือนกันเหมือนเดิมเช่นกันนะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า property ครับผม เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่คำว่า config เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ขออนุญาตเลื่อนมาตรงกลางนิดนึงนะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า advanced ครับ เห็นไหมฮะว่าหัวข้อมันจะหายไป คือแทบจะไม่มีไม่มีตัวที่ผมปรับเมื่อกี้เลยผมถึงผมถึงไปทำของสายแลนก่อนเนาะ เพราะว่าใครที่ใช้ Wi-Fi อ่ะ มันจะไม่มีหัวข้อนี้ให้ปรับเลยครับ แต่มันจะมีคำว่า power management ให้ ซึ่งก็คือเหมือนกันเลยครับ ไปติ๊กถูกของคำว่า allow the computer to turn off the this device to save power ครับ เอาออกไปนะฮะ แล้วก็โอเคครับผม โอเค ปิดไปฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วเราเดี๋ยวเราไปที่ขั้นตอนต่อไปนะครับผม โอเคครับผมที่เราไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับก็คือไปที่หัวข้อด้านล่างนะครับรูป Windows นะฮะ คลิกขวาขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า search ครับ อ๋อโทษทีครับ เป็นคำว่า run นะพูดผิด หนึ่ง สอง สามครับเป็นคำว่า run นะฮะ แล้วก็ พิมพ์หาคลิกถูกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า G E D I T ครับ msc นะฮะ แล้วก็ enter ครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ครับมันจะขึ้นหน้าต่างของ local group policy editor นะฮะ ก็คือไปช้านะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะคลิปตรงนี้น่าจะเร็วนิดหนึ่งเนาะ หัวข้อแรกนะครับ ไปที่หัวข้อของผมขออนุญาตเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ ไปที่คำว่า admin administrative template นะฮะ แล้วก็ไปหาคำว่า network นะครับผมกดเลื่อนลงมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ admin นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า network นะฮะ ไป network เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็กดที่ network นะฮะ ทีนี้ ขยายจอนิดนึงนะฮะ โอเค น่าจะเห็นชัดกว่าเนาะ แล้วก็ไปที่คำว่า cross package schedule นะครับ กดเข้าไปนะฮะ ทีนี้ครับผม ให้ทุกคนไปที่หัวข้อนี้ครับอ๋อ limit reservable bandwidth นะฮะ ก็คือก็แค่คลิกดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับทุกคน แล้วก็ขั้นตอนง่ายๆครับ ตรงนี้ทำทำไม่ยากนะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก non config นะครับ เปลี่ยนไปเป็น enable นะฮะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็เราจะเปลี่ยนค่าเป็น ศูนย์ครับ bandwidth limit ตอนแรกมันจะตั้ง limit เอาไว้เนาะ แล้วก็ apply ครับ ทีนี้ก็โอเคครับผม ตรงนี้ก็จะจบหัวข้อของการตั้ง local group policy editor นะครับ ก็ปิดตัวนี้ไปได้เลยเลยครับผม ทุกคนทีนี้ไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะฮะ ก็คือเหมือนเดิมเลยครับ เราจะมาที่คลิกขวาตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะไปที่คำว่า search แทนนะครับผม แล้วพิมพ์หาหัวข้อของคำว่า Windows ครับ พิมพ์ตามด้วยนะครับ Windows แล้วก็คำว่า update ครับ แล้วก็อ๋อนี่ครับ delivery setting เนี่ยนะฮะ จะขึ้นด้านบนเลยนะครับผมก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นเนาะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับ ทีนี้ครับผมเรามาที่หัวข้อแรกกันก่อนนะฮะ ก็คือตอนแรกมันอยู่ที่ delivery optimization นะครับ ผมให้ทุกคนกลับไปที่หัวข้อของคำ Windows คำว่า Windows Update ก่อนเนาะ คือผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ คือเช็ค Windows Update ก่อนนะก็คือว่าเช็ค for update นะครับ แต่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับ last check เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนาะ ก็เช็คก่อนนะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่ได้อัปเดต Windows ก็แนะนำให้อัปเดต คือรีคอมอัปเดตเรียบร้อยก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาที่ขั้นตอนต่อไปเนาะ โอเค ทีนี้กลับไปที่หัวข้อของคำว่า delivery optimization ครับ ครับผม เราจะมาปิดหัวข้อของคำว่า allow download from other พี ซี นะครับ ตัวนี้จะ off ไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วไปที่หัวข้อของคำว่า advanced option ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูหัวข้อด้านล่างนะครับ จะเป็นหัวข้อของ download setting นะฮะ จะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ผมจะคอยพยายามย้ำคำนี้ตลอดเลย ก็คือ percentage of measured bandwidth นะครับ ตัวนี้กดตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ติ๊ก limit how ทั้งคู่นะครับ limit how เนาะ แล้วเราก็จะเลื่อนกลับมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งคู่เลยครับ จะมาให้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงครับ ทีนี้เมื่อกี้มันเป็นหัวข้อของ download setting เนาะ มาที่หัวข้อของ upload setting กันบ้างนะครับ ก็คือเหมือนกันเลยครับ ติ๊กถูกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค หัวข้อนี้จะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็กากบาทออกไปเลยครับใครไม่ทันก็อย่าลืมกดหยุดคลิปเอาไว้นะฮะโอเคไป โอเคครับผมทุกคนไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับคือให้ไปคลิกขวาที่รูป Windows นะครับทีนี้มาที่หัวข้อคำว่า Search ครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วพิมพ์หาคำว่า Network ครับ Network มันจะขึ้นคำว่า View Network Connection นะครับก็กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ผมได้บอกไประหว่างสายแลนกับ Wi-Fi เนาะซึ่งใครเป็นสายแลนก็ทำในสายแลนนะครับใครเป็น Wi-Fi ก็ทำใน Wi-Fi เนาะซึ่งวิธีดูง่ายๆก็คือว่าเราใช้สายแลนหรือ Wi-Fi ครับถ้าไม่รู้เลยนะครับก็คือดูที่ตรงนี้ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะถ้าเราใช้สายแลนอยู่จะเป็นหัวเหลี่ยมๆเนี่ยฮะ ใครใช้ Wi-Fi ก็จะเป็นสี่สี่ห้าแท่งเนี่ยนะครับสีเขียวเนาะ ก็คือ double click เข้าไปของตัวเองนะฮะไม่ต้อง double click สีแดงๆที่ไม่ใช่นะฮะอย่างของผมเป็น Wi-Fi เนาะ double click เข้าไปนะครับผมทีนี้ไปที่หัวข้อของคำว่า property ครับ อ่ากดเข้าไปนะครับมันจะไปเร็วนิดนึงนะฮะตอนนี้เพราะว่าคลิปน่าจะเริ่มนานแล้วล่ะไปที่หัวข้อของคำว่า Internet Protocol เวอร์ชันสี่นะครับแล้วก็ ที ซี พี ไอ พี หกสี่ ครับกดที่คำว่า property ครับผมทีนี้เราจะเปลี่ยน คำอ่าเราจะเปลี่ยน อ่า ดี เอ็น เอส server กันเนาะพอบางทีใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเกิดมีปัญหาว่าทำไมปิงขึ้นหรือว่าทำไมถึงใช้เซิร์ฟเวอร์อ่าจริงๆค่า default ครับผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เซิร์ฟเวอร์อะไรเนาะซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นของ Google นะครับผมโอเคกดที่คำว่าของ use the follow following นะครับ ดี เอ็น เอส server address นะฮะ ตัวนี้ครับเปลี่ยนเป็นคำว่าแปด เอากด <laughs> พอดีครับแปดนะครับแล้วก็กดคลิกคลิกก็ได้นะครับถ้าถ้ากดแท็บไม่ได้นะแปด แปด แปดด้านล่างครับเป็น alternate ดี เอ็น เอส server นะครับเป็นแปด แปด สี่ สี่ แค่นี้นะครับขั้นตอนตรงนี้จะง่ายๆครับแล้วก็กดโอเคครับผมแล้วก็กด close ไปเลยครับ ปิดเลยครับตัวนี้เราคงไม่ได้เข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะเมื่อกี้ผมลืมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะโอเคปิดไปเลยครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะการตั้งค่าของ ดี เอ็น เอส เมื่อกี้ที่ผมได้บอกไปนะก็ ถือเป็นการเปลี่ยนตัวตัวค่าครับเป็นของ Google นะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น Google เนาะถ้าผิดถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชัวร์นะแต่ว่า แปดจุดแปด เนี่ยคือเป็นเลขที่ผมไป research มาแล้วว่ามันน่าจะเป็นการตั้งค่าเป็นค่ากลางที่สุดแล้วล่ะคือใช้เซิร์ฟเวอร์ของของของ Google นั่นแหละที่ผมคิดว่าเป็น Google นะถ้าไม่ใช่ Google ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือคลิปก็จะประมาณนี้นะครับแต่สำหรับใครที่แก้ ดี เอ็น เอส แล้วยังเกิดปัญหาเน็ตเน็ต on บางทีเปิดอินเทอร์เน็ตไม่ติดหรือว่าเข้าบางเว็บไซต์ไม่ได้อินเทอร์เน็ตมีปัญหาปิงขึ้นหนักแหลกหน่วงอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปเสริมสำหรับการเปลี่ยน ดี เอ็น เอส ที่ ที่มีค่าที่ดีกว่านี้นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ลองไปใช้ของ Google ก่อนนะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำคลิปเพิ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะทุกคนใครที่ติดปัญหาก็อย่าลืมนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องของ Mr.Kanun Gamer นะครับแฟนเพจ Facebook นะฮะก็บางทีอาจจะตอบช้าบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็ลาไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ